เอาแล้วพี่น้องจารชูไว้งานแหละดับเครื่องเลย <laughs> ดับเครื่องเลยดับเครื่อง โอ้ให้ตายสิ
กล้องเยอะนะกล้องเยอะ
พี่น้องเอาแล้วครับ
แต่ชื่อ
<laughs> โอ้ไม่ใช่เยี่ยวราดแล้วนั่นน่ะ โอ้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
สั่นอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวช็อก
โอ้ยสั่นจริง
โอ้
โอ้ยไม่คิดว่าหนูจะถ่าย
โอ้ สงสัยเยี่ยวราดแล้วนี่นะ ให้ตายสิ
สวยมากพี่เอฟ คลิปแบบโคตรสวยแล้วหนูทำยังไง
เออ
จารชูชอบทำให้เสียวเรื่อยเลย
นี่ครับ <laughs> เจออาจารย์ชูแกล้งครับวันนี้
อยู่คนละโลกกันด้วยที่ไม่สนใจพี่เลยดูเลย
นี่ครับ อยากได้รูปสวยได้รูปสวยสมใจเลยไหม
จริงนะเนี่ย
ใช่ดูที่มันมีความสุขมาก
ไหนสั่นหรือเปล่า สงสัยหิวแล้วมั้ง
ตัวสั่นนั่นแหละสั่นนั่นแหละ ของแท้ด้วยเนี่ย
<laughs> สงสัยถึงเวลาแล้วเนี่ยสั่นแล้วเนี่ย
หมดเวลายังชูวันนี้หมดเวลาแล้ว
พักแล้วครับวันนี้
นี่ค่อยว่ากล่าวกัน
เพราะอะไร ไม่เราคือไม่คิดว่าจะแกล้งอย่างนี้ ตกใจมาก
ไม่ได้แกล้งยกเฉยๆ นี่ครับจานชู
อุ้ยแล้วคือสั่นจริงๆอ่ะ
ไหนไหนดูฝีมือคนถ่ายหน่อยสวยไหม
โอ้แต่กล้องเขาสวย
ไหน
เราพัง
คือตอนนี้ไม่
โอ้ อะไรเห็นแต่พระอาทิตย์เนี่ย
มีสติเลย
เป็นวิว นี่คลิปเนี่ยพี่ดูชัดมาก
โอ้
อุ้ยเมื่อกี้ร้องเสียงหลงเลยอ่ะ
อู้นี่ แจ๋วเลยครับ
อุ้ยสั่นจริงอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต
โอ
อุ้ยแต่เดี๋ยวเอาตัวไม่รอดเนี่ยนะ
้ ยเสียดายมาไม่ทันแหม
เนี่ยเหรอ สวยมาก
สวยงามครับสวยงาม
ดูสิ
ว้าวโอ้ภาพนี้มีมิติมาก
สวยพี่
เอาจริง
หายากมาก
จำดูดีๆมันชัดนะ
ๆนพต
มือสั่นสติแต่หนูเกือบสุขตินะ หนูรู้แล้วหนูมีความรู้สึก
พี่รอจังหวะพี่รอ
<laughs>
โอ้
ที่คนใจอ่อน
นี่คือแกล้งเอ็มใช่ไหม
โอ้เตะไม่เสียดายมันย้อนแสงครับปะ เดี๋ยวไปเป็น
เออ โอ้ยต้องมีค่าแล้วต้องมีค่าตัวแล้วแหละ
พรี เซนเตอร์ รถดำให้หน่อยครับ
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
พรีเซนเตอร์ครับ
กูเกือบสุขติแล้วเมื่อกี้
ไม่สวยจริงเมื่อกี้
อย่าพูดอย่างนั้น
สวยจริง
ก็เป็นละ
โอ้ยต้องสั่นจริงๆอ่ะ
โอ้เหวเป็กแล้วครับตอนนี้
นี่มีเดิน
<laughs>
ตื้อไหม
โอ้เขาฟ้องแม่เด้อ
สันนี่ไม่ใช่อะไรนะเหวเป็กครับพี่น้อง
จำเดิ
ไป
นโกรยเนี่ย
เป็นที่ระลึกอ่ะ
โอ้ยตอนนี้หนูระทึกมากเลยอะ
เดินโกรยเนี่ย
<laughs>
ฉันว่า
เหงื่อแบบเหงื่อแตกแบบโอ้โห
หอม
คือเมื่อกี้แบบไม่รู้จะจับยังไงอ่ะไม่กล้าขยับเลยคือกลัวมากอ่ะโอ้ยสติไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงได้สติก่อน
ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วพี่น้อง
เอ็มก็ไม่คิดว่าเขาจะยกจริงๆสั่น ไม่หายเลยเรียกขวัญก่อนเรียกขวัญก่อน
ขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้ยน้ำตาไหล เดี๋ยวต้องมีค่าตัวแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
นี่มีค่าตัวแล้วพี่น้อง
ใช่มีค่าตัวนะ
นี่ครับ ตอนนี้ต้องมีค่าตัวแล้ว เท่าไหร่ครับนี่
ไม่แน่ใจแล้วว่าคิดเท่าไหร่ดี
นานสิ <laughs> มา
หมายถึงว่าให้ไปถ่ายคลิป ไหนพี่หนึ่งอ่ะ
รถดำนี่ยกไม่ได้ครับ <laughs>
ยกได้ก็ดี เดี๋ยวทำไมเราต้องเดินไปถ่ายกับเขาอะเรางงอะ
นี่
มีค่าตัวอะไรให้เราเหรอ
มีครับ
มีเท่าไหร่คะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียนนท์จะเลี้ยงอเมซอนแก้วหนึ่ง
โอ้
<laughs>
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ สติหายก่อนสติหลุดแล้วก็นึงนะตก้ใจมาก
โอ หยับจะนับ
กลัวความสูงมากเลยมันก็เลย
ไม่สูงเลยเมื่อกี้
อุ้ย สำหรับ
แค่2 เมตรเอง
คนกลัวมันสูงนะ
โอ้น่ะ
ถ่ายยังไงคะถ่ายกล้องไหนคะเอา
ในตากล้อง
อ๋อไหนตากล้องตากล้อง
กล้องนี้ไหมคะ
ในตากล้อง
โอ้
เฮ้ยมือสั่นจริงๆอ่ะดูดิ โอ้ย
สั่นนี่อะไรหิวถอน หิวถอนเฉยๆหรอกสั่นเนี่ยนะ
วันนี้ไงหวยออกรอบที่แล้ววันนี้ใช่ไหมรอบนี้ก็จะตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวนะดูก่อนถ้ารถไม่เจ้าของรถไม่อยู่จะวิ่งไปถ่ายใหม่ แต่ถ้าอยู่จะไม่ ไป
<laughs> ตอนนี้เริ่มระแวงอาจารย์ชูแล้วครับ
ไม่มีความปลอดภัยเลยอ่ะ ยืนยังไงคะ
ยังไงก็ได้ครับให้แต่สวยอ่ะ
เอากล้องนี้ไหมคะ
เดี๋ยว เอากล้องนั้นแหละสวย 1 2
จันแคบ
1 2นี่ครับถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยครับ
เออ ถ่ายให้หน่อยค่ะ
จาน
ติดเยอะตอบวิดีโอท่านขึ้นมันนำดู
อะไรนะครับ
ต้องมีค่าตัวนะ
มีค่าตัวด้วย
ต้องมีค่าไถ่
เท่าไหร่ครับ
โอ้โหค่าถ่ายอะไรดีล่ะให้เท่าไหร่ดี
<laughs> เท่าไหร่ครับค่าตัวเนี่ย
ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วตกใจอยู่
ต้องถามก่อนว่าค่าตัวเท่าไหร่ครับ <laughs>
ระแวงอ่ะจะไปหาที่รถ้แกไม่อยู่จริงๆอ่ะ
โอ แกไปแล้ว
ไม่แกยังอยู่ในรถเดิม
อ้าวบอ <laughs> ตอนนี้สาวชะอีมระแวงอาจารย์ชูแล้วไม่กล้าเข้าใกล้อาจารย์ชูเลย <laughs> โอ้
อาจารย์ชูจะลงจากรถนั่นแหละ
โอ้เมื่อกี้มันไม่เห็นดำเนาะถ้าเห็นดำสวยเลย เนี่ยวิวเนี่ยสวยเลยนี่ เนี่ยวิวตรงเนี้ยสวยเลย เสียดาย ดำมันยกสูงเกินอะ นี่จานชูทำลูกเขาสั่นหมดแล้ว <laughs> อ่ะเลิกงานแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เลิกงามยามดีครับวันนี้ เลิกงานแล้วครับ6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวผมจะ ไปขอวิธี อะไรนะ ไหนนู่นอยู่นู่นครับนู่น ขอวิธี จีบสาวกับเสียกนุย โอ้ ขอวิธีคุณแผนครับ ต้องไปขอกับเสียบอยครับวิธีจีบสาวพี่น้อง <laughs> โอ้โห จานชูลงจากส้มลายมาขึ้นเจ้าสมพงษ์ต่อครับพี่น้อง โอ้ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ จานชูเจอเมียน้อยแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ใช่เมียน้อยเมียเก่า นี่ครับเมียเก่าจานชูก็คือเจ้าสมพงษ์นี่แหละพี่น้อง น่าจะหลายเดือนครับที่จานชูไม่ได้จับเจ้าสมพงษ์เนาะ ตั้งแต่ซื้อเอาเจ้าส้มลายมาครับ ก็น่าจะเพิ่งมาได้จับวันนี้แหละนี่ โอ้บิดขี้เกียจด้วยครับ เดี๋ยวอยู่ใกล้ไม่ได้หรอก เป็นไงบ้างครับเมียเก่าไม่ได้จับนาน
โอ้ยคือเก่า
กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้หลายเดือนนะ
เนาะหลายเดือนมากที่ตั้งแต่ซื้อเอาส้มลายมานี่เจ้าสมพงษ์นี่ไม่ได้จับเลยเนาะ เออ แจ๋ว
จานชูแกล้งหนูอะ
<laughs> จานชูแกล้งหนูอะ ให้ตายสิ
เครื่องหนูสั่นหมดเลย
ไป <laughs> อะไรสันฮะเสียนนท์
เครื่องหนูสั่นหมดเลย
<laughs> ไปพี่น้องตอนนี้ก็ทีมงานเลิกงานแล้วครับ นี่ครับ เอา
แกจะเอาอะไร
พ่อหนึ่งกลับแล้วครับพ่อหนึ่ง กลับแล้วครับพ่อหนึ่ง
ไอ้สองคนไม่กลับเหรอ
<laughs>
ยังครับ
อยู่นี่แหละนั่นนะ
นอนนี่แหละเนี่ยเสียชู
พี่ชูเห็นรถพี่ชูยัง อาจารย์ชูเห็นรถอาจารย์ชูยังอู้แจ๋วเลย รอจะนับอ่ะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยว
ก็แกโทรมาหาแล้วก็บอกว่าเอาคันนี้เลย
แล้วเอาเลยไหม
อย่ามาคนติ้งน้อยหรอ
อู้เฮ้ย <laughs> เอาเลยครับ อู้ใครซื้อนมมาฝากเนี่ย
เอาสิขนมมาฝาก
เฮนมกินเลยเนาะ
ใครซื้อนมมาฝาก
เออจะดีเถอะ
อุ้ยฝากเสีย
เราเทนมกินเลยไง
มาฝากเสียนนท์หรือเปล่าเนี่ย ซื้อมาฝากเสียนนท์มั้ง <laughs>
สัตว์เลี้ยงทีมงานครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายครับพี่น้อง